สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเอมี่ก็จะมารีแอคชั่นนะคะเพลงใหม่แม่ีินั่นเองนะคะจะเป็นยังไงนะคะไปดูกันเลยไปไวไมาไวมาเดี๋ยวไปดูเลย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 มา,าเลยมาชีชัยนัไอ้นี่หรอแดนเซอร์เดิมปะที่นางชอบชัยอ่ะ ฟีลแบบลุกทอมบอยหรอพี่บอยครับผมหรอคะแม่เลิศมีความเป็นแบบว่าโรงแรมเหรอหรือยงไงคะ หมาขึ้นตัวแล้วว้ายว้ายเอาละเริ่มละอุ้ยท่าเป๊ะมากคือแบบท่าล็อกท่าอะไรอย่างนี้ได้มากเลยอะ เอามาแล้วเออเจะได้ดูลุกใหม่ของแม่บ้างไหมคะว้ายสปู

เธอฟิลเลตเบียนนะมาแล้วหนุใหม่ถ so, ูกตองคายอลินต้องหน้าหมาปะแม่บอกหนูมาแม่ใส่ดิกเพราะแม่ผมหนาว้าวสปูตลวงจัง

เออจบละสบอคจริงมาก